อันนี้เขาเรียกว่าซนจนได้เรื่องไอ้เจ้าหมาตัวนี้ไม่รู้ทำยังไงหัวไปติดขวด แล้วติดอยู่ ห้า วัน ห้า คืน ชาวบ้านก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะอดน้ำอดข้าวตาย ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยนะคะ จังหวะนี้ค่ะ ก็เลยพยายามพยายามจะช่วยกันที่บ้านเทพประธานหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองนครนายกนะคะ สิบโมงเช้าเมื่อวาน เป็นหมาตัวผู้สีดำค่ะ เข้าไปติดอยู่ในขวดเนี่ยนานแล้วนะคะ คือตอนอยากจะช่วยมันตั้งแต่วันแรกๆแล้วแหละ แต่ว่าไม่กล้ากลัวมันจะกัดเอาเนี่ยชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันในการที่จะเอาขวดออกจากหัวหมา หรือเอาหมาออกจากขวดเนี่ยนะคะ ล้อมล้อมแล้วสุดท้ายเอากรรไกรตัด เปิดอ้าก่อนให้มันได้หายใจก่อนนะคะ ในขณะที่คอมันยังติดขวดอยู่นะ อันนี้ชาวบ้านทำกันเองนะคะ อันนี้ชาวบ้านทำกันเองช่วยกันเอง ก็คือพยายามที่จะตัดขวด ตรงปากขวด แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเลาะเลาะตัดตัดตัดพอเป็นพลาสติกอ่ะมันก็พอตัดได้ แล้วหลังจากนั้นก็เลาะค่ะ พอ ตัดยังไม่ทันจะเสร็จเลย หมาก็ลุกขึ้น ดิ้นหลุดวิ่งหนีไป ในขณะที่คอเนี่ย ยังมีขวดติดอยู่เลยนะคะ ในจังหวะนี้กำลังพยายามจะจะตัดให้ขาด มันก็ยังไม่ขาด และจังหวะนี้จะเอาออก <laughs> มันก็ ขยับตัวซะก่อน พยายามจะหนีซะก่อน เลยเหมือนกับแบบเออหมาป่วยใส่คอลล่าเอาไว้กันเลียแผล แล้วมันก็วิ่งเข้าฝูงมันไป วิ่งหนีมันไป ชาวบ้านเขาก็อ่ะอย่างน้อยมันก็คงจะหาข้าวหาน้ำกินเองได้แล้วแหละ ไม่ขาดอากาศแล้วแหละ แล้วมันก็ไปไปนู่นเลยไปเลย ไปแนบเลย เอออ่ะก็หวังว่าเดี๋ยวมันคงจะเอาขาหน้าเขี่ยออกได้นะ เพราะเขาก็ตัดนำร่องเอาไว้ให้เยอะแล้วค่ะ